พี่พัดเห็นรอยแผลเป็นใต้ไหม
ใต้มีรอยแผลเป็นด้วยเหรอ พี่ไม่เห็นนะ
เนี่ย พี่พัดโกหก รู้ได้ไงว่าใต้ไม่มีรอยแผลเป็นอะ ไหนเมื่อกี้บอกไม่เห็นอะไรไง
งั้น พี่ต้องทำยังไง ใต้ถึงจะหายโกรธพี่หายเขินพี่แล้วก็ไปอาบน้ำเนี่ย พี่นึกออกละ งั้น เดี๋ยวพี่จะถอดผ้าขนหนูออกเลย จะได้โปให้ใต้เห็นเราจะได้เจ้ากันดีไหม เดี๋ยวพี่ถอดออกเลยดีกว่า
พี่พัดหยุด